สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปการละเล่นพื้นบ้านของไทยไปแล้ว นักเรียนได้ลองนำกลับมาเล่นกันบ้างไหมคะ วิธีการละเล่นต่างๆ รู้สึกว่ามันสนุกกันไหมคะ การละเล่นพื้นบ้านของไทยนั้นมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ภาคนะคะ คือการละเล่นที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นที่มีอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทย สามารถแบ่งออกตามลักษณะของการละเล่นได้เป็นภาคๆดังนี้นะคะ การละเล่นภาคกลาง การละเล่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน การละเล่นภาคเหนือ การละเล่นภาคใต้ การละเล่นทั้ง4ภาคนั้นจะมีลักษณะความแตกต่าง ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ละภาคจะมีวิธีการละเล่นอย่างไรนะคะ เราไปดูกันนะคะ ความแตกต่างของการละเล่นจะปรากฏในลักษณะท่าทางการไล่รำ คำร้อง ดนตรี และก็การแต่งกาย การละเล่นเป็นกิจกรรมบันเทิงที่แฝงไว้ด้วยสัญลักษณ์ อันเนื่องด้วยวัฒนธรรมและประเพณี สะท้อนวิถีชีวิตและก็ความเชื่อของสังคมที่สืบทอดมาแต่โบราณ การละเล่นบางอย่างของแต่ละภาคอาจจะได้รับอิทธิพลจากประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันที่มีพรมแดนติดต่อกันนะคะ เช่นประเทศลาว กัมพูชา พม่า จีน อินโดนีเซีย และก็มาเลเซียนะคะ เด็กแต่ละภาคเล่นเหมือนกันหรือไม่ นักเรียนคิดว่าเด็กแต่ละภาคทั้ง4ภาคนี้มีการละเล่น พื้นบ้านที่เหมือนกันหรือไม่ เนื่องจากในแต่ละภาคนั้นมีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกัน ทั้งในด้านภาษา วัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อ สภาพแวดล้อม ทำให้การละเล่นของเด็กแต่ละภาคมีความแตกต่างกันไปบ้างนะคะ ในเรื่องของบทร้องประกอบ การละเล่นกติกา และอุปกรณ์การละเล่น แต่โดยส่วนรวมแล้วลักษณะการเล่นจะคล้ายคลึงกันส่วนใหญ่นะคะ การละเล่นซึ่งมีบทร้องประกอบบางอย่างมีลักษณะคล้ายกันหรือเหมือนเหมือนกัน แต่บทร้องจะแตกต่างกันไปตามภาษาท้องถิ่นนะคะ แต่ละภาคก็จะมีภาษาท้องถิ่นประจำถิ่นของตนเองนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของแต่ละภาคเลยนะคะ และเนื้อความซึ่งเด็กเป็นผู้คิดขึ้น เช่น การเล่นจ้ำจี้ ภาคกลางมีหลายบทนะคะ เป็นบทที่เด็กๆนั้นเขาได้ร้องเล่นกัน แล้วก็ชินหูกัน แล้วก็ร้องเรื่อยกันมาปัจจุบันนี้นะคะ การละเล่นพื้นบ้านภาคกลาง การละเล่นพื้นบ้านภาคกลางที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้างนะ ลองคิดสิคะ การละเล่นพื้นบ้านภาคกลาง เช่น การละเล่นหมากเก็บค่ะ เด็กๆคงจะเคยเล่นหมากเก็บกันมาบ้างแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้อาจจะเป็นลูกหิน ลูกดิน ลูกแก้ว เม็ดมะขาม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ การละเล่น มอญซ่อนผ้าอันนี้เด็กๆก็คงจะเคยเล่นกันนะคะมอญซ่อนผ้าเนี่ยก็จะมีบทร้องประกอบไปด้วยนะคะ การละเล่น ลีลีข้าวสาร นะคะ การละเล่นอีกอย่างหนึ่งคือการละเล่นจ้ำจี้นะคะจ้ำจี้ เด็กๆก็จะร้องเพลงประกอบกันเล่นไปด้วยนะคะอันนี้เป็นการเล่นของภาคกลางนะคะ การละเล่นของแต่ละภาค จะมีความที่ แตกต่างกัน การละเล่นพื้นเมืองของภาคกลาง เป็นการฝึกให้ผู้เล่นนั้น มีไหวพริบและก็รู้จักสังเกตการต่างๆภาพที่เห็นนี่คือการละเล่น มอญซ่อนผ้านะคะ การละเล่น จ้ำจี้ค่ะคุณค่าหรือแนวคิดนี่ก็คือความสามัคคีรู้จักแพ้ชนะนะคะ การละเล่นลีลีข้าวสารภาพนี้นะคะหัดให้เด็กมีไหวพริบปฏิภาณรู้จักการใช้กลยุทธ์ที่จะให้ตนนั้นรอดพ้นจากการถูกฟ้องตัวนะคะ การละเล่นหมากเก็บ เป็นการ ฝึกหรือปลูกฝังความรักความสามัคคีในหมู่ของเด็กๆนะคะเพราะฉะนั้นเพลงประกอบการละเล่นพวกนี้ก็จะมีอยู่นะคะแต่บางกิจกรรมหรือบางการละเล่นนั้นก็ไม่มีเพลงประกอบนะคะ เรามาฟังเพลงประกอบการละเล่นกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่สำหรับ ร้องประกอบการละเล่นนะคะต่อไปการละเล่น ลีลีข้าวสารค่ะ
นานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จานพานเอาคนข้างหลังไว้พานเอาคนข้างหลังไว้ รีรีข้าวสาร สองพันนานข้าวเปลื อก เลือกของใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จานพานเอาคนข้างหลังไว้ ต้องจับเอาไว้ไม่ให้ไปไหนก็เพราะว่าใจฉันรักเธอมาก เธอมาเป็นคนสุดท้ายต้องอย่ายึกยักถ้าหากไม่รักจะไม่จากกัน รีรีข้าวสาร ของท่านนานข้าวเปลือก เลือกของใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จานพานเอาคนข้างหลังไว้ ยอมให้จับซะดีดีอย่ามีปัญหาเดี๋ยวตาหน้าค่อยเล่นกันใหม่ เล่นรีรีข้าวสารได้ออกกำลังกายใช้ความว่องไวไม่งั้นถูกพา รีรีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือก เลือกของใบลานเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จานพานเอาคนข้างหลังไว้ พานเอาคนข้างหลังไว้
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเพลง ที่ร้องประกอบการละเล่นเพลงจ้ำจี้ค่ะ
จำเอ๋ยจำ จำที่มาเขือกรอบ มองหน้าแว่น ไอเรืออก สาวสาวอาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวังเอาแป้งที่ไหนขัดเอากระดอกที่ไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมอง นกคุณก็ร้อง จำเอ๋ยจำ จำที่มาเขือกรอบ มองหน้าแว่นไอเรืออก สาวสาวอาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวังเอาแป้งที่ไหนขัดเอากระดอกที่ไหนส่อง เยี่ยมเยี่ยมมองมอง นกคุณก็ร้อง
ค่ะ ทั้ง3เพลงนี้เด็กๆได้ลองร้องกันบ้างหรือเปล่าคะ นักเรียนต้องฝึกร้องกันไว้นะคะ เพื่อความสนุกสนานในการเล่นนะคะ ต่อไปเป็นการละเล่นพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การละเล่นพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบไปด้วย งูกินหาง แข่งเรือบก วิ่งขาโถกเถก โค้งตีนเกวียนนะคะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างของการละเล่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังมีการละเล่นภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกมากมายนะคะ การละเล่น แข่งเรือบกนะคะ คุณค่าหรือแนวคิดก็คือเป็นการออกกำลังกายขา และก็ยังสร้างความสามัคคี สร้างความสนุกสนาน การแข่งเรือบกนั้นจะเล่นกันในพื้นที่ที่ไม่มีน้ำไหลผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีน้ำไหลผ่านนั้นเป็นอันตรายกับเด็กๆมากเลยนะคะ เราต้องให้ห่างไกลจากน้ำ เป็นการเล่นบนบกเท่านั้นนะคะ ความสำคัญของการเล่นก็คือผู้เล่นนั้นจะต้องมีความสามัคคีในการยกเท้าที่ติดอยู่กับไม้นะคะ ให้ก้าวเดินไปพร้อมๆกัน เป็นการแข่งกันระหว่างคู่ต่อสู้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ถ้าใครถึงเส้นชัยก่อนผู้นั้นจะเป็นผู้ชนะนะคะ การละเล่นงูกินหางค่ะ คุณค่าและแนวคิดก็คือ ฝึกฝนการต่อสู้และการหลบหลีกภัยที่จะเกิดขึ้นกับตนนะคะ วิ่งขาโถกเถกค่ะ คุณค่าแนวคิดก็คือนอกจากความสนุกสนานแล้วยังเป็นเครื่องมือที่ใช้ออกกำลังกายบริหารส่วนต่างๆของร่างกายได้เป็นอย่างดีนะคะ ที่สำคัญเลยการวิ่งขาโถกเถกนี้หรืออุปกรณ์แบบนี้ ยังช่วยป้องกันอันตรายจากสัตว์มีพิษอีกด้วยนะคะ ที่อยู่ตามพื้นดินหรือที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบนพื้นดินนั้นจะมีสัตว์มีพิษอะไรบ้าง ถ้าเกิดเด็กๆได้ใช้ไม้ค้ำยัน2อันนี้ที่แทนขาของเราก็จะสามารถที่ปลอดภัยจากอันตรายจากสัตว์มีพิษต่างๆได้เช่นกันนะคะ โค้งตีนเกวียนนะคะ คุณค่าแนวคิดก็คือเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกาย ฝึกความขยันอดทน มานะพยายาม เป็นการส่งเสริมความสามัคคี แล้วก็ฝึกเด็กให้รู้จักมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้จักแพ้ รู้จักชนะ รู้จักอภัย การเล่นแบบนี้เด็กๆทุกคนนั้น บางคนอาจจะเคยเล่น บางคนอาจจะไม่เคยเล่น แต่ว่าเป็นการเล่นที่สร้างความสามัคคีให้กับนักเรียนนะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จากที่เรียนมานี้นักเรียน ลองทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ แล้วก็เสร็จแล้วก็มาแบ่งให้ครูดูบ้างนะคะ ว่านักเรียนได้ทำถูกต้องไหม วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ